สวัสดีครับท่านเอ่อวันนี้จะพามาดู ชัยจุดที่สามครับ ต่อจากจุดที่สองเมื่อกี้นี้นะครับ ว่าท่านจะปฏิบัติการแบบ จุดที่สองเลยครับเรามาติดตามกันดูนะครับ สองแยก ดูนะครับการปฏิบัติที่ มาดูกันครับการเลือกพื้นที่นะครับของสน.โชคชัยจุดที่สาม กล้องครับอ๋อกล้องมีทุกคนครับกล้องกล้องมีกล้องมีมีกล้องหมดครับกล้องหมดมี ครับผม ครับ
มีอะไร
อ๋อไม่มีครับพอดีเขาถามมันมีกล้องไหมอ๋อมีมีหมดทุกคนกล้อง
น้องเนี่ยดื่มน้ำได้ครับมีน้ำให้ดื่มนะครับ
ได้ครับพี่ มีกล้องหมดครับมีกล้องหมดทุกคนครับ
ตำรวจเขาชัดเจนโปร่งใสครับไม่มีอะไร
เนี่ยกล้องอ่ะพี่หาว่าตัวหกเนี่ยกล้องก็มีครับกล้อง มีมีหมดครับ
คือตอนนี้เราตั้งตั้งจุดหลักก็คือจุดเนี้ย รถน้ำเนี่ยมันจะเข้ามาจากเส้นด่านนะครับคือที่มันจะใช้เข้าใช้จุดมา แล้วมันเป็นจุดหลักที่คนมันคนมาเยอะ
น้องนี้เดี๋ยวลงเพจชื่นชมท่านเลยนะ
ทำไมถึงไม่ไม่เอาน้ำเข้า เพราะว่าคือด้วยพื้นที่ของสน.โชคชัยเนี่ยเขาไม่มีการจัดให้เล่นมาถูกไหมมันจะไม่เหมือนพวกพวกข้าวสารอะไรนะถูกไหมที่เขามีการจัดให้เล่นอันนั้นมันก็เป็นเป็นในพื้นที่ของเขาแต่ในส่วนของโชคชัยเนี่ยทั้งเขต ที่ผู้กำกับเขาไปประชุมเนี่ยเป็นนโยบายเนี่ยจะไม่มีการจัดให้เล่น ส่วน
ถือว่าเขตโชคชัยนี่เขาไม่แล้ว
ก็คือให้เล่นแต่ไม่ได้จัดให้เล่น
แต่กำหนดกำหนดว่าห้ามเอาน้ำเข้า
ใช่เพราะการให้น้ำเข้ามามันเหมือนเป็นการจัดให้เล่นนะถูกไหมแต่มีการโฆษณาว่าโชคชัยสี่มีการให้เล่นน้ำอะไรเงี้ยเพราะชาวบ้านตรงนี้เขาก็เดือดร้อนนะทั้งเรื่องการเดินทางนะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่คือเขาก็ไม่อยากให้จับนอกพื้นที่เข้ามาเพราะส่วนใหญ่รถน้ำอ่ะก็จะมาจากนอกพื้นที่
ใช่ครับ
ที่มาเล่น
จะมาจากชลบุรีนะ
แต่ว่าชาวบ้านในซอยเนี้ยจะมาเล่นเขาก็ไม่ได้ห้ามแต่คือเขาไม่อยากให้คนนอกเนี่ย มันเข้ามาเล่นเยอะ เพราะมันก็ คนยิ่งเยอะปัญหามันก็เยอะเหตุมันก็สามารถเกิดขึ้นได้เยอะ
อันนี้ ผมถามครับอันนี้ท่านออกไปสั่งอย่างเดียวใช่ไหมครับ
อะไรนะ
ออกไปสั่งอย่างเดียวใช่ไหม
หมายถึงว่า
ออก
ออกออกไปสั่งด้วยแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนไปด้วย
ออก ออกไปหนึ่งสั่งอย่างเดียว ว่ากล่าวตักเตือนอย่างเดียว
ใช่ก็ได้พบความผิดอ่ะถูกไหม
แล้วมีการยึดกุญแจประชาชนไหมยึดกุญแจรถทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ มันก็ดูที่ก็ถ้าไม่มีใบขับขี่ตำรวจก็สามารถยึดได้ก็ทำบันทึกตรวจยึดไปอ่า
แล้วขี่ต้องออกไปเอาบอกไปบอกไปสั่ง
อะไรนะ
ต้องออกไปสั่ง
ถ้าไม่มีใบขับขี่เนี่ย ตามตามหลักเลยนะก็คือต้องยึดแล้วให้เจ้าของรถมารับพร้อมกับ
ท่านความจริงนะเออ
นำใบขับขี่มาด้วยนะคนที่มารับก็ต้องนำใบขับขี่มาแสดงถึงสามารถขับรถออกไปได้
เดี๋ยวก็ให้ให้ประชาชนไปเสียค่าปรับเลยป่ะหรือให้ไปเสียที่หลัง
ก็เจที่สนครับ
ต้องไปเสียเลยตอนนั้นเลยเนี่ยอยู่นี้เลยครับ
ก็อันนี้อยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่
อยู่ที่ความสบายใจของประชาชนว่าจะไปเสียที่ไหนก็ได้
ใช่ แต่คือถ้าไม่มีใบขับขี่เนี่ยตำรวจเนี่ยสามารถยึดรถได้ชั่วคราวเพราะว่าการไม่มีใบขับขี่ไม่มีนะพูดถึงไม่มีนะ
อ่าครับ
ไม่มีเนี่ยเขาถือว่า ไม่มีความสามารถในการขับรถเลยนะ
ครับผม
เออคำว่าไม่มีใบขับขี่นะคุณจะขับเป็นหรือเปล่าไม่รู้ถูกไหมแต่ถ้าคุณไม่มีเนี่ยคุณไม่ทำเลยเนี่ย เขาไม่ให้ขับรถเลย เออตามกฎหมาย
อันนี้ผู้กองพูด
เพราะมันเป็นเรื่องความปลอดภัย
พูดดีนะครับจากการจุดที่สองเลยที่เราไป
ครับ
ถูกไหม
ครับ
คือตำรวจก็สันนิษฐานจากใบขับขี่เอาถูกไหมถ้าคุณขับเป็นคุณก็ไปสอบให้เรียบร้อยไปทำให้เรียบร้อยถูกไหมถ้าคุณไม่ทำเนี่ยตำรวจไม่รู้หรอกคุณขับเป็นไม่เป็นแต่คุณไม่ทำอ่ะถูกไหมคุณขับเป็นคุณก็ไปทำให้เรียบร้อย
ต่างต่างจากจุดที่สอง
เพราะว่าถ้าคุณไม่มีใบขับขี่เนี่ย
ต่างจากจุดที่สองครับ
เขาก็ให้สันนิษฐานว่าคุณไม่มีความสามารถในการขับรถ
ใช่ครับ
เออ เพราะฉะนั้นจริงๆการล็อกรถ ก็ต้องให้ ให้เจ้าของรถมาแสดงตัว
เห็นดิเห็นแค่
ตามบัตร
ต้องว่าได้
ถูกไหมเออเพราะว่าการรับรถบางทีตำรวจคืนรถไปเนี่ยก็ต้องให้เจ้าของรถมาแสดงอยู่นะ เออไม่ใช่ว่า คืนรถให้ใครไปก็ได้ถูกไหม
เจ้าหน้าที่เอ่อมีกล้องทุกนายป่ะครับ
มีมีมีข้างในครับมีข้างในครับ
ท่านนี้ก็มี
อันนี้ตรงแยก สังคมสงเคราะห์นะครับที่จะออกไปทางช่วยสี่ โค้งเนี่ย แยกตรงประชาสองอะไรอะ สังคมสงเคราะห์ครับที่บอกการช่วยสี่เจ็ดเอ็ดได้ครับเรียบด่วนได้เส้นเนี้ย ของโชของโชคชัยสี่ไอ้โชคชัยเหมือนกันครับโชคชัยของน้องโชคชัยเหมือนกันแต่อันนี้เป็นจุดที่สามนะครับ จุดที่สาม ครับ
ได้ผมไม่มีปัญหา
อันนี้แผน ยืนตรงนู้นสามสี่ยืนนู้นสามสี่คนเดี๋ยว รอ ตรงนี้จะไปทางเลียบด่วนเจ็ดเอ็ด ทางเจ็ดเอ็ดได้ลาดพร้าวเจ็ดเอ็ด ตรงนี้เลี้ยวขวาไปจะไปออกทางช่วยสี่ มากครับ ฮะ เดี๋ยวพาไปดูครับว่าท่านมีกล้องไหมคน ครับมาดูจุดที่สามนะครับของเราโชคชัย สวัสดีครับ เอ่อท่าน กล้องกล้องมีป่ะครับ กล้องคาเมล่ากล้องหน้าอก
กล้องของผมเหรอไม่มี
อ้าวท่านมาปฏิบัติหน้าที่ได้ไงอ่ะ
ฮะ
ท่านมาปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่มีกล้องอ่ะ
ผมไม่มีกล้องผมไม่ต้องการบริการอำนวยความสะดวกการจราจรก็อยู่
หกสองหนึ่ง มันไม่ได้ครับคุณต้องมีกล้องอ่ะครับ ดังนั้นนั้นปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ครับ
ไม่ได้มาจับเขาทำงานนี้บริการประชาชนเขา
อ้าว
ให้เขา
ผู้กองบอกมีกล้องทุกคนครับ ไม่มีครับไม่มีกล้องผู้กองบอกมีกล้องทุกคน ไม่มีกล้องครับ เมื่อกี้นี้สามคันไปหมดแล้วครับเนี่ย เกมมันเลยสามไม่ด่วนแต่มีใบสั่งนะครับ เนี่ย ภาษีไปไหนครับคันนี้ ภาษีรถ นี่รถใครนะครับ ทำไมรถไปจอดเนี่ยทางม้าลายอ่ะ
ที่ท่านผมตลอดนะครับลักษณะแบบนี้
ผมว่ารอ ทำไงครับกล้อง
ไม่มีกล้อง
เนี่ยแล้วไปจอดทางม้าลายอีก
มีแบบกี่ป่ะ
ผมผมผมจับรถ
นะ จับรถเหรอ
ผมผมก็ขับรถได้ผมก็กลัว
อันนี้รถใครครับ
รถใครอ่ะ จับไว้หมดรถนะ จับคนไหนอ่ะ
แล้วก็เอารถไปเก็บ
ใช่มันบัตรประชาชนครับไม่มีกล้อง
ไม่ได้ขับรถ
มันไม่ได้ครับไม่จับรถก็ต้องมีกล้องครับปฏิบัติหน้าที่ โบกรถไม่ได้ครับต้องมีกล้อง ผิดนิสัยครับของผบกร ไม่มีกล้องหนึ่งคนครับ มันใช่ครับไม่ใช่ครับต้องมีกล้องครับ มันก็มีกล้องโปร่งใสอ่ะ แล้วไม่โปร่งใสครับต้องมีกล้อง ช่วยแชร์ครับไม่มีกล้องครับโชคชัย ยืนจับปฏิบัติหน้าที่ได้
ไม่มีกล้อง
ไม่มีไม่มีกล้องไม่มีกล้อง ไม่มีกล้องครับ ได้ต้องมีกล้องครับ
กล้องอยู่ไหนเดี๋ยวผมอธิบายเดี๋ยว
ถ้าเขาไม่ไม่สมควรข้างเขาต้องรับที่เราเนี่ย
ผมอธิบาย
เออ
เออไม่เป็นไร
ใช่
รู้รู้รู้ ขออธิบายกับพี่เขานะ
มันมัน
คือ คือกล้อง
พร้อมแล้ว
เนี่ย
พร้อมแล้วแล้วดูดีมากเลย ดีมากดีมากดีมากแต่ว่า
แล้วรถเนี่ยไปจอดอยู่เนี่ยพี่ ทางม้าลายอ่ะ
บอกมีแล้วมีกล้องมีทำใช่ป่ะธรรมดา
ไม่เรื่องมาเดี๋ยว
ต้องมีแบบนั้นแต่ถ้าถ้าไม่มีเลย
ได้ รู้ นั่นคือทฤษฎีถูกไหมคือ
เอาความเป็นจริงครับ
ถ้ารู้จะเดี๋ยวผมอธิบาย
ท่านดูคลิปไหม
ผมเดี๋ยวผมอธิบายการปฏิบัติก่อน
คลิปท่านผบตร
นะพี่ฟังผมนิดนึง
อ่าฟังฟังพี่เขาหน่อยครับอ่ะ
คือ คือเนี่ยตำรวจเนี่ยมันมีการแต่งตั้งโยกย้ายถูกไหมบางที
มันไม่เกี่ยวกันพี่
เขาแจกทุกคนบอกตลอ
ไม่ใช่คือบางทีเนี่ย คือตอนนี้มันเป็นเครื่องระดม คือมันจะเข้ากันทุกทั้งหมด ทีมงานของข่าวจราจร
สรุปแล้วคำสั่งของท่านดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับบอกว่าการปฏิบัติหน้าที่แต่ละครั้งของลูกน้องต้องมีกล้องคาเมล่าทุกนายนะครับถ้าไม่มีจะมีบทลงโทษกับลูกน้องยังไงนะครับการที่ท่านมาตั้งนะครับ เจ้าที่นะครับที่มาตั้ง ต้องมีกล้องแคมราทุกนายนะครับในการปฏิบัติหน้าที่หรืออำนวยความสะดวกให้เจ้าที่ในช่วงเวลาของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่เองแต่ถ้าไม่มีใครจะจะมีบทลงโทษกับ ลูกน้องท่าน
สามสอนอแล้วนะครับหนึ่งลาดพร้าวสองวันคลองหลาง สามโชคชัยสี่ ติดกันเลยครับสามสอนอ
ออกระเบียบมานะครับออกระเบียบมาหรือออกคำสั่งมาพูดให้ดูดีนะฮะในสังคมโลกโซเชียลนะครับแต่พอความเป็นจริงแล้วลูกน้องทำไม่ได้ ท่านจะมีบทลงโทษกับลูกน้องยังไงครับนี่ประชาชนสอบถามนะ ประชาชนสอบถามนะครับท่านดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์นะครับลักษณะแบบนี้ผมควรจะแก้ไขยังไง ควรที่จะมีบทลงโทษกับลูกน้องยังไงนะครับฝากไว้แค่นี้นะครับ
ท่านมีอะไรอธิบายไหมครับ
ก็ผมอธิบายใน
อ่า
ใน
ผมจะให้โอกาสท่าน
หลักปฏิบัตินะ
ครับ
เนื่องจากอุปกรณ์มันไม่เพียงพอกับกำลังพล ตอนนี้เออมันก็ทำเรื่องเบิกอยู่ตอนนี้มันต้องไปทำเรื่อง
ผมบอกท่านต้องพูดแบบ ออกไลฟ์ท่านต้องพูดให้แบบ แบบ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 ว่า แบบว่า ไม่ต้องปฏิเสธอะไรท่านพูดแบบไปเลย
อ้าวผมไม่ได้ปฏิเสธแล้วว่ามันก็ชัดเจนถูกไหม
เพราะ ใช่เพราะมันจะออกไลฟ์หน้าไลฟ์มันจะ
เออ ผมก็พูดตามความเป็นจริง
ใช่
ครับผม
ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธอยู่แล้วถูกไหมตอน
ครับ คือกล้องไม่ครบ
ใช
ครับก็ไม่ครบคุณไม่ครบอยู่ปฏิบัติหน้าที่เลยมันมันมันไม่มีมันไม่มีสิทธิ์ไปปฏิบัติหน้าที่ได้
่ คืออันนี้เดี๋ยวมันก็มีบทลงโทษอยู่แล้ว
เพราะเพราะอะไรครับเขาไปยืนอยู่ตรงนู้น มันน่าสงสัยอะครับตรงนู้นมันอยู่ไกลมาก
ไม่อันนั้นมัน มันจุดมันอยู่แล้วคืออันนี้คือที่ตั้งเนี่ยมันเขาห้ามรถไม่ให้เข้าในช่วงเดือนสี่ แต่จุดเต็นท์เนี่ยมันตั้งตรงนี้ถูกไหมมันไม่ได้ตั้งสองที่
อ่ะครับพี่ไปดูเฟซมันก็ได้ ครับ ไม่มีกล้องหนึ่งหนึ่งนายนะครับ ไม่ไม่มีกล้องหนึ่งนาย ยืนปฏิบัติหน้าที่ได้ เนี่ยครับ ยืนปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่มีกล้อง โน่นแล้วรถไปจอดนู่นรถใครรถจอดขาแดง ไปสั่ง ดู โน่นรถเอารถไปจอดอยู่ขาวแดง ไม่ใช่รถตำรวจ ไปจอดอยู่ขาวแดงไปจอดอยู่ทางม้าลาย ไปโบกตรงทางม้าลาย รถมีทะเบียนเนาเนี่ยไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ดูนะครับการปฏิบัติหน้าที่ เจ้าหน้าที่จราจรมีมีอำนาจแค่ออกใบสั่งและว่ากล่าวตักเตือนแค่นั้นนะครับไม่มีการยึดกุญแจยึดรถนะ
สั่งเขาพี่เอาทั้งหมดพี่ก็มี
เขาไม่กล้ายึด ไม่มีเสียเดียวพี่ บอกเลยบอกเลย ส่วนไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมานั่งใจ ใช่ใช่มีของข้อสองพี่ ขอบัตรประชาชนหน่อยพี่
ดูนะครับ น้องโดนแล้วพี่โดนอะไรครับ
ถ้าอุปกรณ์เราครบอะพี่ไม่สามารถได้ถูกไหมครับ
อ๋อสำเนา เนี่ย
แล้วก็เซ็นอันนี้มาเดี๋ยวผมไปจ่ายพี่ได้เก็บบัตรใช่ไหมครับอ่า ผมฟังมาเยอะ
ไม่ไม่พกสำเนามาเลย
ผมไม่ได้เฉยรู้แหละด่านนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมกลับมา ถึงที่ถ่ายแล้วไม่รู้เลยกลับมา
ในที่ดาบใจเยอะเยอะครับ นี่อันนี้ อันนี้ครับยึดที่นั้นไปจ่ายเหรอ
เอาไปจ่ายแล้วเอาไปจ่าย
ไม่คือแต่พี่ถามมีผู้อยาก
โดนข้อหาอะไรอ่ะ
นะมีอะไร
เอาไว้ไม่ขี่แล้วพี่ขี่ไม่ได้ไงผู้กองบอกห้ามขี่ไป แล้วผมก็งงเลยย้อนแย้งกับผู้กองพูด
ไม่เขาจะไปจ่ายก่อนไงไปจ่ายแล้วขี่ได้เหมือนเดิม
อ้าว
ก็ให้มันมีขี่มาเอา
แล้วเขาไม่นี่เขาไม่มีใบขี่เนี่ย
ไปเอาจ่ายปั๊บไปได้เลย
เนี่ยพี่เขาไม่มีใบขี่ให้เขาขี่ไปได้ไง ผมไม่ได้ถ่ายหน้าพี่นะ เพราะผมก็งงกับผู้กองไงผู้กองก็บอกว่า ไม่มีใบขี่ให้เอาคนที่ใบขี่มามาขับแล้วเนี่ยพี่เขาไม่มีใบขี่ไปจ่ายเขาปรับมาก็ขี่ออกไปได้ มันย้อนแย้งกันนะเนี่ย
ซื้อมาได้สองเดือนแล้วแหละกำลังแปลมาอยู่อยุธยากำลังแปลมา
อยู่ตรงไหนด้วยกัน
อยู่มาเป็นเองพี่
คำพูดไร้แรกพี่ดูนะครับที่ผู้กองเขาว่าไง เย็บเดียวกันอีกแล้วเดี๋ยวเขาปรับก่อน ไม่มีกล้องครับ
เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้เป็นใบเสร็จที่ว่าจะเป็นแบบ เขายังไม่ทำมา
ก็
โอ้เยอะ
ดูกันยาวๆนะครับ
ถ่ายมาตั้งอยู่นู่น บัตรที่ไปไหนวะ เป็นอาสาหรือวะ
กุญแจไปโกงประกันอีกแล้ว
บัตรไม่ได้พกมา
สอนอนี้ชอบ ให้ผู้ ประชาชนไปเสียค่าปรับก่อนแล้วก็มาเอารถกุญแจ
เห็นบ้านก็ไปจ่าย
สน.โชคชัยนะครับ
เอาไว้ก่อนก่อนไม่มีแมวขี่แล้ว
ครับตำรวจหนึ่งนายไม่มีกล้องนะครับ ตำรวจหนึ่งนายไม่มีกล้องนะครับปฏิบัติหน้าที่ แชร์ไปครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ
เดี๋ยว มามาที่
รถดีหน่อยพี่ระวังหน่อยช่วงนี้
เยอะพี่ พามาอาบน้ำเนี่ยมีคนสาดเฉยๆเลยพกมาเนี่ย เห็นผมยิงก็เลยพกกลับมาผมจะไปทางนู้นกันนะ
เบอร์สี่ปรับปรับทุกอย่าง ดูไปครับ นั่นนะครับปฏิบัติหน้าที่ไม่มีกล้อง ครับเดี๋ยวจะไปดูอีกเคสนึงนะครับ
แล้วมีพวกต่อภาษีอะไรไหม มีใช่ไหม มาแล้วเราที่อะไร
ดูกันไปนะครับจุดที่สามครับสน.โชคชัย จราจรโบกไม่มีกล้องนะ ไม่มีกล้องเลยนะครับคนหนึ่ง
ง่ายๆ มืดมืดเลย
โชคชัยสี่แยกหน้านิวาสอะครับ หน้านิวาสไปตัดไปสามแยกตรงลาดพร้าวเจ็ดเอ็ดครับเส้นเนี้ย นะครับ ดูไปครับ ครับอ่าครับแค่นี้นะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะไลฟ์ใหม่อีกทีนะครับสวัสดีนะครับ